ตอนที่เจ็ดสิบแปดของข้าของข้าทั้งหมด วันที่สามเดือนสามสายฟ้าในฤดูใบไม้ผลิ สายฟ้าในฤดูใบไม้ผลิที่ข้ารอคอยนั้นแข็งแกร่งมากพอแม้ว่ามันจะทำให้ข้าเจ็บปวดมากก็ตามแต่การฝึกฝนศิลปะการต่อสู้และพลังเวทสายฟ้าสามารถพัฒนาขึ้นอย่างมากดังนั้นมันจึงคุ้มค่า ครึ่งชั่วโมงต่อมา ฮ่าฮ่าด้วยพลังนี้แม้แต่นักรบก็ยังต้องรู้สึกหวั่นใจอย่างแน่นอน ด้วยความแข็งแกร่งของข้าในตอนนี้ข้าสามารถดูได้ว่าเจ้าหลิงจุนกำลังทำอะไรอยู่โดยที่นางไม่สามารถหลับรู้ได้ ไปกันเลย ทักษะล่องหนทักษะการบิน นี่นางกำลังฝึกใช้พลังจิตอยู่สินะแต่เมื่อเทียบกับการฝึกพลังเวทสายฟ้าของข้าแล้วฉากนี้ยังห่างไกลมาก เฮ้ อะไรวะเนี่ยนางสามารถรู้สึกได้แม้ว่าข้าจะอยู่ไกลก็ตามพลังจิตนี่สุดยอดเกินไปแล้ว โชคดีจริงๆที่นางเป็นภรรยาของข้าแบบผิวเผินการมองหาหรือการสัมผัสทางกายภาพแบบธรรมดาคงไม่ได้ผลพลังจิตเป็นเพียงสิ่งที่อยู่ในกระเป๋าเท่านั้น หลังจากที่ถูกฟ้าผ่าเป็นเวลานานอย่างไรก็ตามการฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ของข้าก็ถึงระดับส่วนเร็วกว่าการฝึกเวทมนต์ซะอีกดูเหมือนว่าถ้าข้าต้องการใช้ทักษะเวทมนต์ได้เร็วๆข้าต้องพึ่งพาเงินเพื่อใช้เงินกับหยวนจริง เจ้าคนชั่วคนไหนกันที่มันเหมาซื้อหยวนจริงลำดับสี่ทั้งหมดในเมืองหลวงไปกัน ข้ากลับมาที่บ้านเพื่อเหมาเงินแท้ๆแต่กลับไม่มีให้ใช้จ่ายแล้วได้แค่ผักติดมือกลับมาที่บ้านเท่านั้นเอง จิ๊บจิ๊บเจ้านายเจ้านายมีข่าวใหม่ในคฤหาสน์ขององค์ชายมีคนนำหยวนจริงอันแวววาวมามอบให้องค์ชายมากมายเลย หยวนจริงงั้นหรือ ไหนลองเล่ารายละเอียดมาหน่อยสิ มีแจกันในห้องขององค์ชายหากท่านหมุนมันข้อความลับจะปรากฏขึ้นข้าเห็นเจ้าชายลงไปที่ชั้นล่างพร้อมกับกล่องที่บรรจุหยวนจริงเอาไว้ ทางลับงั้นหรือข้ารวยแล้วไม่ได้มีแค่หยวนจริงอยู่ในนั้นแน่นอน เซียวหลานเจ้าทำได้ดีมากนี่คือรางวัลของเจ้าติดตามผลงานดีๆติดตามเจ้านายและกินอาหารสิบมื้อในสามวัน ขอบคุณเจ้านาย โอ้ใช่แล้วองค์ชายยังบอกอีกว่าคืนนี้เขาจะไปงานเลี้ยงที่ไหนคนที่ให้หยวนจริงพูดอย่างนั้น ฮ่าฮ่าข้าไม่ได้คาดหวังว่าหยวนจริงที่ข้าตามหามานานจะถูกองค์ชายซื้อไปจริงๆอย่าโทษข้าเลยนะคิดดอกเบี้ยให้หมดฮ่าฮ่าฮ่า ส่วนต้าหลี่บอกพ่อครัวให้ทำไก่ย่างเพิ่มอีกสองตัววันนี้ข้ามีความสุขมาก องค์ชายท่านผู้นำตระกูลกำลังรออยู่พะยะค่ะ งั้นก็รีบไปอย่าทำให้ท่านลุงต้องรอนาน ท่านลุงงั้นหรือดูเหมือนว่าขุนนางจริงกว่าจะเป็นผู้มอบหยวนจริงให้กับองค์ชายสินะ เพื่อประโยชน์ของบัลลังก์และตระกูลนี้ก็ทำเงินได้มากมายเช่นกัน ในตำแหน่งที่เห็นได้ชัดเจนเช่นนี้ ท่านรู้ไหมว่ามันจะมืดภายใต้แสงสว่างขององค์ชาย น่าเสียดายที่ท่านนำมาเจอคนเช่นข้า ดูเหมือนว่าข้อมูลของเสี่ยวหลานจะถูกต้อง มีทางลับจริงๆด้วย รวยแล้วรวยจริง สิ่งใดที่เป็นของเจ้าชายก็เหมือนเป็นของข้าเช่นกัน ใส่พวกมันทั้งหมดไว้ในกระเป๋าของข้า นอกจากนี้ยังมีหยวนจริงระดับที่ห้าอีกด้วยแฮะ เยี่ยมเลย ตอนนี้มีความหวังระดับโลกแล้ว รีบหน่อยดีกว่า เอาไปให้หมดอย่าให้เหลือ เวลากลางคืน โอ้ย เจ้าเก็บรักษาโยนจริงระดับที่ห้าเอาไว้เพื่อจะก้าวไปในระดับโลก แต่โยนจริงระดับสี่นั้นก็เพียงพอสำหรับเจ้าที่จะก้าวไปสู่อาณาจักรบนของระดับส่วนแล้ว รีบกลับไปฝึกฝน อย่าทำให้ข้าต้องผิดหวัง แต่แกนั่นทำสีหน้าดูถูกเหยียดหยามข้า ถ้าเจ้าไม่ใช่ลุงของข้าแล้วก็ข้าจะจัดการเจ้าซะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือการฝึกฝน เฮ้โยนจริงของข้าข้ามาแล้ว เอ๋ ของของข้า ของทั้งหมดของข้าหายไปไหนหมดแล้ว